ไทยแลนด์ JP ทัวร์
ครับวันนี้พบกับช่อง ไทยแลนด์ JP ทัวร์นะครับวันนี้เราก็มาที่ท่าวุ้งนะครับอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี
ครับ ครับ
นะครับมาที่วัดศรีธรรมราชนะครับ
ชาวบ้านเขารู้จักแต่วัดศรีธรรมราช
ครับก็จริงๆตรงนี้เป็นวัดร้างที่ถูกลืมนะครับก็ทำไมเขาถึงเรียกวัดศรีธรรมราชนะครับก็เพราะว่า
จริง
ไอ้คนชื่อแจ็คเนี่ย คือผีเข้าแล้วทีนี้
ๆครับ
มีอาจารย์ท่านหนึ่งก็ชื่อว่าอะไรนะพี่
อัญชาศิษย์ของหลวงพ่อถมวัดเชิงท่า
อาจารย์ชา ใช่เอาวัดเชิงท่าลพบุรี
แกเป็น
อาจารย์ศักดิ์
อาจารย์ศักดิ์อยู่
ครับก็มีคนชื่อแจ็คนะผีเข้าแล้วทีนี้
เขาก็ได้ กัญชาก็ไปทำให้ออกอ่ะ
ใช่ก็สั่นเลยเขาถามมึงมาจากวัดไหน
ก็ อ่า
วัดศรีธรรมราช ไอคนที่โดนผีเข้านะก็พูดว่างั้น
ครับ
ก็คือวันนี้เรามาถึงแล้วข้างหลังเนี่ยก็เป็นวัดศรีธรรมราชนะครับก็เป็นโคกวัดเก่านะครับอีกที่หนึ่ง
ครับ ที่ชาวบ้านเขา คือ
นะครับ
ไม่ค่อยกล้ามาสำรวจ
ครับ
กลัว
ก็มีตั้งศาลด้วยเห็นขาวๆนะ
แล้วก็มีบ้านเคยมาอยู่นะแต่ก็ทิ้งรกร้างกันหลายครั้ง
ฮะ ทางซ้ายเนี่ย
ครับ
บ้านร้าง
บ้านร้างเนี่ย
ก็คืออยู่ไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันข้างในไป
เข้าไปดูบ้านร้างปะ
เดี๋ยวบ้านร้างค่อยออกมาดูบ้านร้างน่าจะอยู่บริเวณวัดเนาะถึงอยู่ไม่ได้นะพี่
ใช่
ใช่ไหม
อยู่ในนี้เนี่ย ที่ผมเข้ามานะ
ชาวบ้านนี่เข้ามาอยู่ แบบบริเวณ ที่วัดนะครับ บริเวณที่วัด หมาหอนเกลียวเลยตอนนี้ตี 3แล้วนะครับ เราเข้ามาสำรวจ ที่วัดร้าง ไหนด้านนี้เป็นบริเวณบ้านร้างเหรอ
วัดทั้งนั้นเลยเขาบ้านมีคนบ้านอยู่
บ้านอยู่บริเวณนี้เหรอพี่
เนี่ย
อยู่บริเวณวัดนี่เหรอ
ครับวัดมันกว้างนะ
กว้างไหม
แต่มันเข้าไม่ได้ป่าทั้งนั้นเลย
เข้าไม่ได้เลย
เนี่ยเจอแล้ว
ผมก็ไม่รู้จะมาถ่ายให้ FC ดูแต่ จะมีศาลนะเขาตั้งศาลนะ เนี่ยเห็นศาลอยู่ข้างใน นะครับอันนึงเห็นไหมตากล้องเห็นไหม เห็นไหม แล้วก็อยู่ข้างนอกนี่อันนึง เนี่ยตรงนี้เป็นบริเวณโคกวัดนะครับ
นี่ เขาว่ามีเจดีย์ข้างในแต่เข้าไม่ได้เนี่ย
วัดศรีธรรมราช เนี่ยคำว่ามีเจดีย์ข้างในแต่เข้าไม่ได้แล้วนะครับ โคกวัดเก่า ตอนนี้เราเข้ามาถ่ายนี่มาห่อนเกลียวเลยวะ
นี่ไงซากอิฐทั้งนั้นเลย
ฮะ
ซากอิฐทั้งนั้นเลย
ไหนอะ
เนี่ยโคกนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไหนซากอิฐอะ
เนี่ย
ไหนพี่เชษชี้ให้กล้องดูหนะครับ
มันเข้าไปถึงเลย เนี่ยโคกนี้ทั้งนั้นเลยว่ะ เจอยัง
เห็นไหม
ไปดูเห็นดูข้างนู้นเนี่ย เนี่ยน่าจะเป็นอุโบสถอยู่ตรงนี้นะ
มีซากหินมั้งก่อซากพระราชพัง
มีที่มี
เพราะนั้นมาให้เจอเลย
ตรงนี้เป็นศาลที่เขาตั้ง
หนามไม่งอทั้งนั้นเลย
อ๋อเข้าไปยาก
ศาลที่เขาตั้งไว้น่าจะ
มีอะไรนะ
ตั้งไว้นานแล้วแหละ เพราะว่า เนี่ยทางด้านเนี้ยเป็นบ้านร้าง วัดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมวัดอยู่ตรงนี้ทางนี้เป็นบ้านร้างหมดเลยสองหลังหรือบ้านหลังนึงเนี่ย น่าจะเป็นรื้อกันออกไปอยู่ไม่ได้น่าจะ เขาว่าตรงนี้แรงอะนะครับที่ถามชาวบ้านมาที่ผมเขียนสคริปต์ไว้เนี่ยนะครับ ชาวบ้านก็มีไม่ค่อยมีใครกล้าเข้า กลางค่ำกลางคืนก็ขี่ผ่านทางเส้นเนี้ยเจอหมาดำตัวยาวใหญ่ๆตาแดงก่ำเลยนะ
ลกมาก ครับ
ชาวบ้านที่เขาเห็นนะครับ
มีซากหินไหมล่ะหักพัง
เนี่ยตรงนี้นะ
เราจะเข้าไปถ่ายไม่ได้เนี่ย
นี่ไง
เออ
ใช่เนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลย
ฮะ
เออใช่ใช่ใช่มี
อุโบสถเนี่ย
ตรงไหนพี่
นี่ไง
เนี่ยเหรอ
ทั้งนั้นเลยนั่น
ซากหินทั้งนั้นเลยนะ
อ่ะ ชี้ให้ตากล้องดูหน่อยพี่
ครับ
ซากหินนั่นเลยนะ
เนี่ยเห็นปะ นั่นตรงกลางเลยนะ
คงไม่ใช่เจดีย์อะไรคงจะ
อุโบสถ
ครับ
เป็นพวกวิหาร
นี่ไง
เนี่ย
ไหนพี่หนุ่ย
ซากหินทั้งนั้นเลย
นี่ซากหินทั้งนั้นเลยนะ
เออใช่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 
เนี่ยนะ
อืม
เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นอุโบสถใหญ่มากเลยปะ
ไม่ใช่เจดีย์แน่นะ
ครับ
เป็นอุโบสถนะตรงนี้
อุโบสถข้างในมีศาลด้วย
มีศาลอีกอัน
ศาลรอบเลยว่ะ
อืม
นี่เห็นปะ อิฐสมัยอยุธยา
ข้างในคูบทั้งนั้นเลยนะหินทั้งนั้นเลยนะ
ยุบไปหมดแล้วนะ ที่เขาว่าที่ตรงนี้มันแรงนะ
นี่เห็นป่ะเห็
ก็ชาวบ้านแล้วชาวบ้านจะอยู่ได้ไงวะเนี่ย
นซากหินไหมนะเนี่ยซากหินเนี่ย
เออใช่เห็นแล้วเป็นโคกทั้งนั้นเลยเห็นไหมล่ะ เนี่ยทั้งนั้นเลยแต่เห็นไหม
อืมใช่
เนี่ยสูงมากเลยนะ
ไม่วิหารก็โบสถ์นะ
ตรงนี้นะ
ภาค
เจอแล้วเนี่ย
น่าจะให้ FC ได้ดูแค่นี้มั้งเนี่ย
ใช่แล้วเดี๋ยวไปดูบ้านล้างๆเนี่ย
เข้าไปลึกไม่ได้หนามแมงดองกันเลย ไหนอะ
ว่าอยู่แถวนู้นนะ
ไหนมีบ้านร้างใช่ไหม
ใช่
ที่ชาวบ้านเขาบอกอยู่กันไม่ได้ต้องรื้อหนีไป
ใช่
ไหนให้พา FC เข้าไปดูบ้านร้างดีกว่าไหม
เป็นที่
ไหนดูสิ
ธรณีสงฆ์ด้วยที่วัดนะ
ที่ธรณีสงฆ์ แล้วเข้าไปตรงไหนอะพี่
น่าจะต้นทางที่เราเข้ามาตอนนั้นเข้ามาตรงนี้ได้มันรกหมดแล้ว
อ๋อพี่เข้ามาสำรวจตอนนั้นกลางวันที่เข้ามาถามชาวบ้านนะ
ไอ้ตอนนี้เข้าไม่ได้เนี่ย
ใช่
อืม
ปิดหมด
ปิดหมดเลย
เนี่ยตรงนี้เดินเข้าได้นะ เดินไหม
เอาแล้วไหนบ้านร้างอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ต้นทางที่เข้า
บ้านร้างอยู่บริเวณนี้กับต้นทางนี่ไง ไม่ใช่อยู่ตรงนี้
ก็ตรงนี้มันบริเวณวัดใช่ไหมนะ
บริเวณวัดหมดเลยเนี่ยพี่
ไม่กล้าทำอะไรเลยไหมล่ะนี่ก็ใช่อ่ะเนี่ยนะ
นี่ตรงที่เรายืนอยู่ในบริเวณวัด
ใช่
วัดเก่าวัดศรีธรรมราช
คนที่มีที่อยู่อาศัยแหละมาแล้วมาขออาศัยที่ธรณีสงฆ์ที่วัดนะ
น่าจะสันนิษฐานว่าคนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยน่าจะมาขอบริเวณวัดอยู่นะครับ ก็สมัยนี้เขาก็ยังมีอยู่นะครับที่อยู่บริเวณวัดแต่ต้องเช่ากันนะแต่ต้องเช่าเป็นธรณีสงฆ์นะครับ
ใช่ ผลปีก็เสียให้กรมศาสนาสำนักพุทธอะปีละกี่ร้อยก็ว่าไป
ใช่ครับใช่ เราจะเห็นเป็นบ้านร้างเลยเหรอพี่
เห็นเลยนี่ไง
ไหนอะ
เจอแล้วเจอแล้ว เห็นเขาชาวบ้านเขาเล่านะ
อ๋อเหลือแต่เสาเขารื้อไปแล้วอะ
นี่ไงอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
เนี่ยข้างในทั้งนั้นเลยนะบ้านร้างเห็นปะ
อ๋อเออว่ะ
เข้ามาหน่อยดิ ดูหน่อย โอ้โหเนี่ยเป็นเสางั้นเลยมั้ย นั่น
เนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวมันมีเสาเขารู้ว่าเสาอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เสาบ้านใช่ไหม
ที่อยู่ได้ไงเนี่ย
เออ
ดูดิ ลูกช้างขอสมาภัยนะครับ
ขนลุกเลยนะพี่
โอ้โหเนี่ย
เฮ้ยแล้วทำไมขนลุก
มีห้องน้ำอยู่นะดูดิ
ไปดิถ่ายเข้าไปถ่ายหน่อย ให้ FC ดูดิ
ดูดิ โอ้โหแรงน่าดูเลยตรงนี้เลยครับ ดูดิ
เป็นเสา
โอ้แสดงว่ารื้อตัวบ้านมันมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
หรือบ้านไงเสาก็มีห้องน้ำด้วยเห็นไหมล่ะ มีห้องน้ำนี่
เออ
แล้วก็ทำไมเอาสารหรืออะไรวะ
เออ ศาลเหรอ
ไม่รู้ยังไงเนี่ยอยู่ไม่ได้ไม่เห็นว่าอ๋อนี่นะ
อ๋อ มีหลักรั้วหรือเปล่าเนี่ยนะ
อืม
มันอยู่ใกล้วัดนะ
พี่สัมผัสอะไรได้มั่ง
ตอนนี้คือมีมาทักวืบเย็นวาบเลย
ตรงนี้
อ๋อเขารื้อหมดเลยเลยเสาล่ะ
ก็ขอสมาภัยแล้วครับ
อืม
อ๋อรอยรื้อตัวบ้านหมดแล้ว
เรา เขาก็มาทักแล้วนะ
แล้วนี่คืออะไรอะพี่ศาลหรืออะไร
ก็ยังงงอยู่เนี่ย
ศาลศาล
ฮะ
ศาลวะ
ศาลศาล
เออเอ้ยมีโอ่งมีอะไรด้วย
ลองเดินดูไหม
อืม
สำรวจไหม
ไปที่เข้าไปใกล้สิ
ใช่
ไปดิ
ไหปะ
ข้างล่างน่าจะเป็น
มา เข้าไปหน่อยนะ
โอ้โหบ้านหลังใหญ่นะเนี่ยไม่ใช่เล็กๆก็เนี่ยดูจากเสาแล้วเนี่ย
หลังใหญ่หลังใหญ่
อืม
รื้อหมดแล้ว
อยู่
ไม่ใช่หลังเล็กนะเนี่ย
แล้วเนี่ยทางน้าเป็นห้องน้ำดูดิ
เออ
ไม่มีโอ่ง
ใช่ชักโครกมีโถชักโครก
อยู่ไม่ได้วะเฮ้ย
โอ้แสดงว่ารื้อไปนานเลยฮะ
รื้อไปนานแล้วเป็นบ้านร้าง
อยู่ไม่ได้อะ
ตรงนี้คืออะไรพี่ตรงนี้คืออะไร
มันใกล้กับวัด ไหน
เพิ่งเดินเข้าไปส่องดิ
ไหน
เนี่ย ไห
เฮ้ย
น่าจะเป็นศาลนะ
คืออะไรไหหรืออะไร
ไม่รู้ดิ
นี่แหละดูข้างหน้า
แต่แรงแรงนะตรงนี้นะบริเวณนี้แรงมากเลยเนี่ยดูดิตลอดเลย
ศาลศาลศาล
ขนลุกไง
คือรู้ว่าเขามีเจ้าของอะ
อ่ะ
รู้มีเจ้าของแน่ตรงเนี้ย
เอาเรามาดีแล้วก็บอกเล่าเอาติดมาใช่ไหม
ครับ
ดูจากบ้านแล้วเนี่ยจะเป็นเสาใหญ่มากนะฮะ
นี่ไงก็เสาตรงนั้นเลยมั้ยเนี่ย
ไหน
นี่ล้มไปปะ
โน่นโน่นเห็นไหม
กี่ต้นเนี่ยเสาเนี่ยแอดมิน
โอ้ใหญ่เข้าไปในนู่นก็เสาตรงนั้นเหรอ
โหบ้านนี้หลังใหญ่นะเนี่ย บ้านในพลอะไรเมื่อก่อนหรือเปล่าวะเนี่ย
ว่ะ
ของชาวบ้านธรรมดาที่เนี่ยจะหลังใหญ่
เหรอ
ใหญ่
แล้ว
เสาหลายต้นเลย มีคันลงคันรั้วด้วย ชาวบ้านอยู่ไม่ได้เพราะว่าเป็นสถานที่แรงเนาะ
แรงแรงแรงแน่
แรงนี่ขึ้นตรงนี้ได้เลย นี่ก็เสารั้วเขาเนี่ย
พูดแรงดีว่ะ
แรงที่สุด เรียกคนวิเตอร์คน
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยหลอน
บริเวณวัดไม่มีอะไรนะ
เฮ้ยจะพาผมมาที่ไหนอยู่นี่ไม่หลอนจังหมดที่เนี่ย
แรงแรงแจ้
บริเวณวัดก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวถามก่อน
เจอบ้านล้างเนี่ยก็โอ้โหขนลุกเลยนะครับเมื่อ
เดี๋ยวถาม จะว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
กี้นี้
ศาลนั่นน่ะ
สารนั่นดิ
ศาลใช่ไหม
ศาลตะกสีน่ะ
ศาลเก่า
ก็สร้างไว้คนรื้อบ้านก็ศาลให้เจ้าที่
ตั้งสที่อยู่เลยอยู่ไม่ได้
โอ้ยเหี้ยคนละคน
มึงรู้เปล่าเนี่ยไอ้ตาลมึงไม่รู้
เฮ้ยถอย ล่าง
ศาลก็คือว่า
เหี้ยหลอนที่ฝ่ายโอ้ยเหี้ย
ที่เราถ่ายไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับเป็นสังกะสีก็
ไอ้ตาหนุ่ยแสดงว่ารู้
หลอนที่เบง
คือว่าเป็นศาลเก่าเลยศาลเก่าของที่นี่เลยน่าจะสร้างแบบว่าให้เจ้าที่อยู่แทนไปเลย
อยู่ ไม่ได้อ่ะ
ครับวันนี้เราก็มาสำรวจที่วัด ศรีธรรมราชนะครับก็
ครับชาวบ้านก็จะรู้จักในวัดศรีธรรมราช
ครับชาวบ้านก็อยู่ไม่ได้เมื่อกี้พาไปดูบ้านล้างมาก็เป็นศาลสังกะสีนะครับ
ต้อง
คือต้องสร้างศาลให้
ต้องรื้อแล้วก็ศาลตั้งศาลทิ้งไปเลย
รื้อบ้านให้สร้างศาลให้ เจ้าที่เจ้าทางหรือผีอยู่ไปเลยใช่ไหม
เยอะ ครับ
ก็เขาปลูกบริเวณวัดอะเนาะเมื่อกี้นี่ปลูกบริเวณวัดแต่วัดเนี่ยเข้าไปก็ผมก็ถ่ายให้ดูได้ไม่เยอะนะครับมาสำรวจตอนประมาณตี 3ตอนสำรวจหมาหอนเกลียวเลยในกล้องน่าจะได้ยินนะครับก็เห็นเป็นแค่โคกวัดเก่าพอเข้าไปไม่ได้เป็นหน้าแมงดอทั้งนั้นเลยนะครับก็มาสำรวจให้ดูนะครับว่าที่นี่
เคยมีน่าจะมีมาอยู่หลายบ้านแล้วเนี่ย
ใช่
ข้างๆก็มีนะคงอยู่ไม่ได้
ผ มดูทรงแล้วปลูกหลายเสาเลยเมื่อกี้นี้
ครับ
เสาเยอะมากนะก็เราก็สำรวจวัดศรีธรรมราชได้ประมาณนี้นะครับอยู่ท่าวุ้งนะครับอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี
ครับ
นะครับวันนี้ EP นี้นะครับตี 3แล้วนะครับเราก็มาสำรวจที่นี่ EP หน้าเราจะไปที่ไหนเราก็ต้องฝากให้ FC กดติดตามเราไว้ด้วยนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันอีกวันนี้เราทั้ง3ท่านต้องลาไปก่อนนะครับ
ครับ
ไทยแลนด์ JP ทัวร์ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ